โอเค อันนี้เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกลบระคนนะครับ แล้วก็คูณหารใช่ปะ ระคน โอเค เรื่องราวสำคัญของอันนี้มันคือเรื่องของโจทย์ โจทย์ทำไงกับมันครับ ต้องอ่าน อ่าน อ่านอย่างเดียวไม่พอต้องตีความ ซึ่งมันยากตรงเนี้ย <laughs> มันยากในตรงตีความเนี่ย เพราะนั้นคำแนะนำของพี่คือ อ่านแล้ววาดรูปครับ แล้วเดี๋ยวรูปจะช่วยเราตีความ โอเคไหม อ่านแล้ววาดรูปเราเคยวาดรูปในคณิตศาสตร์ไหม เออ ต่อไปถ้าเราวาดมันจะง่าย แล้วเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดูว่ามันง่ายยังไง โอเคป่ะ อ่ะ นะ อ่านวาดรูปมันจะช่วยตีความได้ง่าย เพราะว่าเขามีคำพูดว่า รูป หนึ่งรูปเนี่ย แทนคำได้เยอะเลย เป็นหมื่นคำเลย <laughs> เคยได้ยินไหม รูปหนึ่งรูปอะแทนความหมายหรือว่าแทนคำพูดเนี่ยเป็นหมื่นคำเลยนะครับ โอเค เพราะนั้นเรามาดูตัวอย่างแล้วลองอ่านโจทย์กันนิดนึง
ครับ
เดี๋ยวมาไล่ทำห้าข้อไม่ยากมาก ห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก อ่าวาดห้องมาห้องนึง เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากก็สัญลักษณ์มุมฉากเป็นอย่างนี้ใช่ปะ มีด้านยาวยาวเจ็ดเศษห้าส่วนแปด ด้านยาวนี่คือด้านที่ยาวกว่าหรือสั้นกว่า
ยากกว่า
ยาวกว่า อ่ะ เจ็ดเศษห้าส่วนแปด อยู่ตรงนี้ โอเคไหม อย่างนี้
ครับ
โอเค ทีละซื้อตู้มาสามหลังเนี่ย ซึ่งมีขนาดเท่ากัน ตู้หลังละเท่านี้เมตรนะฮะ ทีละจะวางตู้ทั้งสามเนี่ยติดกันตามความยาวได้หรือเปล่า โอ้ แปลว่าห้องนี้เขาไม่ได้สนใจด้านกว้างใช่ไหม แล้วก็เขาจะเอาตู้เข้ามาวาง เดี๋ยวเขาจะเอาตู้เข้ามาวาง ตู้นี้มันมีความยาวเท่าไหร่นะ
อืม
หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าใช่ไหม เขาถามว่าจะวางตามความยาวได้ไหม ถ้าวางได้เหลือเท่าไหร่ อือฮึ นี่ก็ไม่ยาก สิ่งที่เราต้องคิดก็คือมีห้องใช่ป่ะ ห้องเท่าไหร่ครับ เจ็ดเศษห้าส่วนแปด มีตู้ ตู้เท่าไหร่ครับ หนึ่งเศษสี่ส่วนห้า แต่ว่าตู้เอากี่ใบ
อืมไม่แน่ใจ สามหลัง
โจทย์บอกอ่า คูณเท่าไหร่ สาม แล้วเราก็แค่ดูว่าสองเลขนี้มันเป็นไงกันใช่ป่ะ อ่า ดูเฉลยเขานะ ห้องยาวเท่านี้เขาทำเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเศษอะไรนะ
หนึ่งสอง
เศษเกินใช่ป่ะ ทำจากคละเป็นเกิน ซื้อตู้มาสามหลัง ไอ้ตู้แต่ละหลังนี่ก็ทำเป็นเศษเกินเหมือนกัน พอเป็นสามหลังแล้วเอาสามมาเป็นไงเข้าไปเลย คูณเลยใช่ป่ะ พอสามคูณเลยเราก็จะพบว่า ห้องยาวเท่านี้ แต่ตู้มันเท่านี้ ส่วนเท่ากันไหม ส่วนแปดกับส่วนห้า ส่วนไม่เท่าบวกลบกันได้ไหมครับ
เออบอกแล้วได้ครับ
จริงเหรอ
ผมชอบเออคูณกันไปเลย
โอ้ นี่มันบวกลบกันใช่ป่ะ เพราะนั้นตรงนี้ แล้วถ้าพี่ดูตามเฉลยพี่ได้ห้องมาเท่าไหร่นะ หกสิบเอ็ดส่วนแปด แล้วพี่ได้ตู้มาเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบเจ็ดส่วนห้า อย่างเงี้ย ดูดูสิเนี่ย เห็นป่ะ ส่วนมันไม่เท่าอ่ะ ส่วนไม่เท่าแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าตู้หรือห้องใหญ่กว่าเนี่ย ไม่มีทางเลย เข้าใจไหม พี่ต้องทำให้ส่วนเป็นไงกันครับ
ต่างกันได้เท่ากัน
เท่ากัน เออ แปดกับห้าเนี่ยทำให้ส่วนเท่ากันเรา เราเรียกว่าหาอะไรนะ
คนละเนาะ
เก่งมาก ทำไมเราต้องหาคอรนอ
เพราะว่าถ้าเอาอันนี้มาคูณร่วมน้อยก็คือเราสามารถรู้ว่าสองในทุกกันแล้วได้น้อยที่สุดเท่าไหร่
เออ เพราะว่าเราอยากจะหาตัวร่วม และอยากหาตัวร่วมที่มากหรือน้อย น้อย เพราะอะไร เพราะถ้ามากเดี๋ยวเราคิดเลขเยอะ
ว่าคูณร่วมน้อย
จริงป่ะ เออ นี่เราอยากคิดเลขน้อยๆ หาน้อยๆฮะ ซึ่งมันไม่มีตัวร่วมอ่ะ เพราะนั้นก็คูณเลยคอรนอเท่ากับสี่สิบ ถูกไหม ไม่มีตัวร่วมอ่ะ งั้นทำยังไงให้นี่เป็นสี่สิบอะครับ หกสิบเอ็ดส่วนแปด ห้อง หกสิบเอ็ดส่วนแปด ทำให้เป็นสี่สิบก็คือคูณด้วยอะไรนะ ห้าบนล่างใช่ปะ แล้วตู้ล่ะครับ ตู้เท่าไหร่นะ ยี่สิบเจ็ดส่วนห้า ทำยังไงให้เป็นสี่สิบก็ต้องคูณด้วย
แปด
แปดบนล่างเก่งมากเลยอ่ะ นะ ตรงกันมาตามเฉลยแล้วนะ เพราะนั้นห้องได้เท่าไหร่ครับ ส่วนสี่สิบ ตู้ต้องได้เท่าไหร่ครับ
เออไม่รู้กันนะได้
อันนี้คือลอกตามเฉลยถูกปะ แล้วรู้ได้ยังว่าตู้กับห้องใครมากกว่ากันครับ เห็นยัง ว่าตู้กับห้องใครมากกว่ากัน
ห้องครับ
ห้องงั้นวางตู้ลงไปในห้องได้ไหม
วางตู้ลงไปห้องได้ครับ
ได้ครับ เหลือเหลือเท่าไหร่ครับ ก็เอาสามร้อยห้าลบเท่าไหร่นะ
แล้วก็สองหนึ่งหก
ถูก อ่า อันนี้ไม่ต้องคิดเลขเพราะเขาลบให้แล้วเหลือเท่าไหร่ แปดสิบเก้า คำตอบคือ วางตู้ได้ใช่ป่ะ และเหลือที่เท่าไหร่นะ แปดสิบเก้าส่วนเท่าไหร่ สี่สิบ
ครับ คำตอบ
เป๊ะเลย แต่ว่าแปดสิบเก้าส่วนสี่สิบเขาต้องคิดคละนิดนึงใช่ป่ะก่อนจะตอบอืม
ครับก็เริ่มเอาอันนี้มาทำอย่างนี้ครับ เอาอันนี้มาหารกัน
อือฮึได้สอง
หารได้เท่าไหร่เอามาเติมตรงนี้
เก่งมาก
หารได้เท่าไหร่
ได้สองป่ะ
เอามาเติมตรงนี้ได้สองครับ
อืมเศษเก้าส่วน สอง
เอาสอง
แล้วก็เหลือเศษใช่ป่ะ โอเคเยี่ยม จบง่ายไหม อืม
แต่ว่าถ้าเอาอันนี้มาตัดกันได้นะ หารได้มันเป็นส่วนอย่างต่ำได้
อันไหนตัดได้
เอาสองสองตัดกัน
นี่สองตัดแปดสิบเก้าไม่ลง
อ๋อ
เป็นเลขคี่ ถูกไหม โอเค ขอเสริมหน่อยเพื่อความ เก่งของเรามากกว่าเพื่อน <laughs> สอง สองหารใครลงบ้างครับ
เออจำนวนที่เป็นเลขเลขที่ มีเป็นเลขคู่ครับ
เก่งมากครับเลขคู่ยกตัวอย่างเลขคู่ให้หน่อยครับ
เออมีสองสี่หกแปดสิบ แต่แปดอันนี้ไม่ต้องฝึกไม่ต้องก็ได้ครับ
อืมไปเรื่อยๆเนาะ
อินฟินิตี้ครับ
อืม สามหารใครลงบ้างครับ
สามหก เก้า
อือฮึไม่ใช่เลขคู่หรอเนาะแต่ว่ารู้ว่าคือสามหกเก้าสิบสองสิบห้าสิบแปดไปเรื่อยๆใช่ป่ะ คำถามคือ อ้าวแล้วเกิดผมไม่ท่องสูตรคูณแล้วอยู่ๆครูให้เลขมาแบบเจ็ดห้าสองหกเจ็ดสามหารสามลงไหมครับ
ลงครับ
รู้ได้ไงอะครับ
อันนี้เป็นเลขสามลงท้ายครับ
โอ้ผิดครับ
นี่เลขอะไรครับ
<laughs> อันนี้เลขสามลงท้ายหรือเปล่า เปล่าแล้วทำไมหารสามลงวะแล้วอย่างสิบสามนี่เลขสามลงท้ายไหม หารสามลงไหมไม่ลงเพราะนั้นถ้าเราบอกว่าเลขสามลงท้ายหารสามไม่หารสามลงไม่ถูกใช่ไหม พี่จะให้ไป ฟังให้ดี อันเนี้ยนะเพื่อนไม่รู้หรอก นะดูนะ ภาษาไทยก่อนนะครับหารสามลง เมื่อ นำเลข โดดเนี่ย เลขโดดก็คือเลขเดี่ยวๆเช่น สิบแปดเนี่ยเลขโดดก็คือ หนึ่งกับแปด เอาเลขโดดเนี่ย นึกออกใช่ป่ะเลขแต่ละหลักอะ
ครับ
มาบวกกันครับ ได้เท่าไหร่ ได้เก้าแล้วผลบวกนั้นหารสามลง เมื่อนำเลขโดดบวกกัน แล้ว ผลบวก หารสามลงครับ ตัวมันจะหารสามลงด้วย ดูนะ หนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ครับ
เออหนึ่งบวกสองครับสามครับ
ได้สามงั้นหารสามลงถูกครับ สิบเอ่อหนึ่งบวกห้าได้เท่าไหร่ครับ
หนึ่งบวกห้าครับได้หนึ่งหก
ได้หก หารสามลงไหม ลงครับหนึ่งบวกแปดได้เท่าไหร่
เอ้ยลงครับลง หนึ่งบวกแปด เก้าครับ
เก้าหารสามลงไหม
ลงครับ
สิบแปดหารสามลงครับ ฮ่า ง่ายป่ะ
ผมไม่เข้าใจอ่ะ สามครับ
แค่เอาเลขมาบวกกันนะ ลองดูนะ เจ็ดบวกห้าได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดบวกกับห้าได้เท่ากับ สองครับ
สิบสองครับ ทดไว้ก่อน เจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดบวกสามนะครับสิบครับ
ได้สิบบวกอีกสองเป็นเท่าไหร่ครับ
สองครับ
เป็นสิบสองเหมือนกันครับ อ่าสิบสองบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
สิบสี่ครับ
ถูกต้องครับ โอเค ได้ยี่สิบสี่ ยาว แล้วยี่สิบสี่บวกกับอีกหกได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบครับ
สามสิบเก่งมากครับ สามสิบหารสามลงไหม เลขนี้หารสามลงครับ จริง ไม่เชื่อหรอก <laughs> อันนี้เพื่อนไม่รู้แน่นอนชัวร์ <laughs>
แต่ว่าทำไมไม่เอาหกลงมาแทนนะครับ
เลขใดๆจะหารสามลงได้เมื่อนำเลขโดดของมันมาบวกกันแล้วหารสามลง
เลขโดดคืออะไรครับผมลืม
เลขโดดก็คือไอ้ตัวเจ็ดตัวห้าตัวสองตัวหกตัวสามเจ็ดตัวสามอะไรเงี้ย
เอามาบวกกันให้หมดนะครับ
ใช่แล้วหารสามลงตัวมันเองหารสามลงครับ อันนี้จะเป็นที่ต้องรู้ มันจะได้ช่วยในการคิดว่าจะหารสามลงหรือเปล่า
ไม่มีเลขยกเว้นนะครับเลขยกเว้นนะครับ
ไม่มีข้อยกเว้นนะ ได้ทุกตัวเสมอ ชัวร์
เลื่อนลงได้ด้วย
อืมเลื่อนลงได้ด้วย
ลงได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ได้แค่นั้นแหละครับ เต็มหน้าแล้ว อ่าไหน ริวลองหารสามดูสิครับ ปิดไปก่อน ลองเอาเลขนี้หารสามสิครับ เจ็ดห้าสองหกเจ็ดสามนะ เจ็ด
อุ๊ย
ใหญ่ไป เจ็ดห้าสองหกเจ็ดสาม อืมพิสูจน์ <laughs> อ่ะเจ็ดห้าสองหกเจ็ดสาม ใช่ปะสองหกเจ็ดสาม ถูกอ่ะเอาสามหารเลยครับ เลขเจ็ดเขียนขีดตรงกลางให้มันนิดนึงจะได้โอเค ไม่ต้องขีดหัวเราขีดแต่ตรงกลางก็พอ ถูกตั้งหารยาวไปเลยดีมาก หารเองเลยอ่ะสาม อืมเหลือเศษหนึ่งใช่ไหม ดึง สาม เหลือเศษศูนย์ละดึง สองใช่ปะสองหารไม่ได้ใส่อ่าดึงถูกอืม อือฮึ สามแปดยี่สิบเท่าไหร่สี่ถูกเอาเหลือเศษสองดึง เจ็ด สามเก้าก็ยี่สิบเจ็ดใช่ป่ะ
เลขอะไรนะผม
ที่เต็ม
ผมนี่เลขอะไรนะผมลืมละ
ยี่สิบเจ็ดไง ก็ พี่ถึงบอกไงว่าให้เขียนเจ็ดมีขีดตรงกลางไม่ต้องขีดหัวขีดเขียนงี้ ไม่ต้องหัวเสียเวลาเอาขีดตรงกลางพอ ก็ได้ยี่สิบเจ็ดถูกปะ ศูนย์ดึงสามลงมา สามสามสามหนึ่งอ่าเก่งมาก สาม เหลือเศษศูนย์ถูกปะ จบ เป๊ะอย่างนี้เรียกว่าหารสามลงไหม ลง เอาไปใช้นะครับ พิสูจน์มีนอนหนูการันด้วย เยี่ยม โอเค เอาล่ะเรามั่นใจแล้วเรามาทำโจทย์กันดีกว่า
ผมขอไป
อืม
หยิบของให้ครับ
อืมเก็บอะไรนะ
หยิบของครับ
เก็บของอะไรอะครับ
หยิบของครับ
หยิบของโอเค อย่านานนะ
ครับ หนึ่งนาที